พวกเขามาดี ชาบี้ อลองโซ่รับเลเวอร์คูเซ่นฟอร์มไม่แจ่ม แม้ชนะไมน์ ชาบี้ อลองโซ่นะครับกุนซือไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นชี้ห้างขายยาเล่นไม่ค่อยดี แม้เปิดบ้านเฉือนไมน์ศูนย์ห้าไปด้วยสกอร์สองประตูต่อหนึ่งเมื่อคืนวันศุกร์ขณะที่กรานิต ชาก้ามิดฟิลด์คนเก่งการันตีประตูหนึ่งต่อศูนย์ตนตั้งใจยิง ชาบี้ อลองโซ่นะครับเฮดโค้ชไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นยอมรับไม่ใช่เกมที่ยอดเยี่ยมสำหรับทีมของตนแม้สุดท้ายแล้วจะได้ชัยชนะก็ตามหลังจากที่ทัพห้างขายยานะครับเปิดไบอารีนาพิชิตไมน์ศูนย์ห้าด้วยสกอร์สองประตูต่อหนึ่งในศึกบุนเดสลีกาเยอรมันเมื่อคืนวันศุกร์ที่ผ่านมาเลเวอร์คูเซ่นนะครับขึ้นนำก่อนหนึ่งประตูต่อศูนย์ตั้งแต่นาทีที่สามจากลูกยิงสุดสวยของกรานิต ชาก้าทว่านะครับนาทีที่เจ็ดทีมเยือนตีเสมอเป็นหนึ่งประตูต่อหนึ่ง อย่างไรก็ตามนะครับนาทีที่หกสิบแปดห้างขายยามาได้ประตูชัยจากการยิงไกลชัยชนะนัดนี้นะครับทำให้เลเวอร์คูเซ่นที่หลังจ่าฝูงในตารางคะแนนบุนเดสลีกามีเพิ่มเป็นหกสิบเอ็ดแต้มจากการลงแข่งไปแล้วยี่สิบสามนัดทิ้งห่างไบเยิร์นมิวนิกทีมอันดับที่สองที่ลงเตะน้อยกว่าหนึ่งนัดไปไกลถึงสิบเอ็ดแต้ม ถือเป็นเกมที่สู้กันเข้มข้นมากพวกเขามาพร้อมกับพลังงานที่ยอดเยี่ยมช่วงครึ่งหลังเรา control เกมได้มากขึ้นแต่มันก็ไม่ได้ถึงกับดีมากแน่นอนมันเป็นเรื่องที่เยี่ยมที่เราได้สามแต้มเพราะเมื่อพิจารณาดูแล้วมันไม่ใช่เกมที่เราเล่นได้ดีที่สุดกุนซือชาวสเปนิชวัยสี่สิบสองปีนะครับเปิดใจหลังเกม ขณะที่ชาก้านะครับได้พูดถึงประตูที่ตัวเองทำได้ซึ่งถือเป็นประตูแรกในเสื้อของเลเวอร์คูเซ่นด้วย ลูกนั้นผมก็หวังทำประตูนั่นแหละถึงแม้ว่ามันจะมีโชคช่วยบ้างเล็กน้อยก็ตามแต่ผมก็ดีใจที่ทำประตูแรกได้ในการเล่นให้กับทีมได้สำเร็จ